สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวพาติดตั้งนะครับแอป ZOOM นะครับบนมือถือนะครับ Android นะครับ อันดับแรกนะครับเราไปที่ Play Store นะครับเรากดเข้าไปที่แอป Play Store นะครับมันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เราค้นหาแอปนะครับเราก็พิมพ์คำว่า Zoom Z นะครับ OOM Zoom นะครับมันก็จะมี Zoom หลายอันนะครับแต่ Zoom ที่ เราลองใช้แล้วมันโอเคนะครับ ก็คือตัวนี้ Zoom Code Meeting นะครับ เนี่ยเราก็กดเข้าไปมันก็จะขึ้น ตัวสีเขียวๆนี่ขึ้นมาให้บอกว่าให้ติดตั้งนะครับ เราก็กดติดตั้งไปเลย เราก็รอให้มันติดตั้งนะครับ ไม่นานนะครับ หรืออาจจะนานขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ต ของแต่ละคนนะครับ มาแล้ว 70%แล้วนะครับ ไม่นานไม่นานนะครับ ไม่นานเกินรอ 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 โอเค หมุนติ้ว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 มาแล้วนะฮะ ก็แอปนี้นะครับเราก็มันใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมออนไลน์นะครับ การแชร์ สไลด์แชร์ข้อมูล มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ ได้เยอะแยะเลยนะครับ ตอนแรก เราโหลดมาเนี่ยเราสามารถใช้งานได้แบบฟรีๆนะครับ ก็คือ เราจะเปิดห้องประชุมนะครับ ถ้ามี คนเข้าประชุมตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปนะครับ เขาก็จะ เริ่มนับเวลา ให้เราใช้ฟรีได้ 40 นาทีนะครับ ส่วนถ้าเราเป็นการคุย 2 คนนะครับ ก็ไม่จำกัดเวลานะครับ ถ้าเราใช้แล้วรู้สึกว่ามันยังไม่พอไม่จุใจอะไร เราก็สามารถอัปเกรดนะครับขึ้นเป็น แบบโปรนะครับ ก็คือเราก็จะมีการ จ่ายรายเดือนเพิ่มนะครับเข้าไปนะครับทีนี้ของผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ ลองเปิดดู เปิดเข้าไป เปิดเข้ามานะ มันขึ้นหน้าตาแบบนี้ครับ Start and Meeting นะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะจอยจะอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เรา sign in ก่อน นะ sign in เขาก็ถามว่า เราจะ sign in ด้วยอันไหนนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่าแบบ Facebook แบบ Google นะครับผม จะชอบใช้ Google นะครับผมจะเลือก Google นะครับ ผมเลือกบัญชี Google แล้วกันนะครับแน่มันก็จะมีขึ้นให้เราเลือกว่าเราจะใช้บัญชีไหนนะครับ ถ้าเรามีหลายบัญชีนะครับ ผมเลือกบัญชีนี้แล้วกันนะครับ มันก็จะโหลดสักแป๊บหนึ่ง นี่ฮะ ทีนี้เราก็ กดต่อไป มันกำลัง connect อ่าฮะ มันก็จะเข้ามาสู่หน้า ZOOM ให้เราเลยนะครับ เราลองมาดูซิว่า ของเราเป็นชื่ออันนี้หรือยังเห็นนะครับ ทำไมมันขึ้นชื่อขึ้น เมลให้ผมเลย เพราะว่า เรามีการติดตั้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับใน โน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งก็ลงทะเบียนด้วย อีเมลตัวนี้เหมือนกันนะครับ Saikhoon เนี่ยนะครับ มันก็เลย ลิงก์ คืนมาให้ในมือถือนะครับ ก็เป็นชื่อเดียวกัน ได้เลยนะครับผมลองเข้าดูไหม นี่นะครับ ก็แนะนำให้ sign in นะครับ ให้ sign in ก่อนเข้าจอยห้องประชุมนะครับ เพราะว่า มันจะง่ายนะครับ ต่อการแก้ไข อะไรภายในนะครับ เราอาจจะ sign in โดยการใช้บัญชี Facebook ก็ได้นะครับ อย่างเมื่อกี้เขามีให้เลือกเนาะนะครับ Facebook หรือว่า Google ก็ได้นะครับ ก็ลอง ติดตั้งดูนะครับ